ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
ชาพอมา
อะไรนะคะ ชื่อจริงชื่ออะไรนะคะ
ชาพอมาเขียน
ปานิ
ปะชิกลา
ปานิสลาเหรอคะ
ปะชิกลา
นี่ค่ะ วันนี้มาอ่านอะไรคะ
มาอ่านรับกอไก่
กอเอ๋ย กอเอ๋ย
กอไก่
ขอไข่
ไข่ ใน
ทางนี้ค่ะ
เล้าคาขวด
ขอขวด
ของเราปู
เปิดก่อนสิ
ไข่
คอควาย
โคควาย
อืม คอควาย
โคควาย
เข้า
นา
คอคน
พึ่งหังอาหารห้าแค่
ยัง คอระฆัง
ยายู ข้างและยายูใจกล้าจะใช้ดิ่ง
นี่จอจาน
การ
ใช้
ดิ่ง
ชอชิง
ดีดังโชช้างดิ่งหนีโชชูน้ำไม่ทีเกิดเสือคู่กันดูหลิงโชฮาสกตา
ดอชะดา
ดา
สวม
ผัก
ตอประตัก
มาตักคนหึง
ถอฐาน
หามเข้ามาโล
ทอมณโฑ
หน้าฟ้า
หน้าขาว
ขาว
ทอผู้เฒ่า
เข้ายนยง
นอเณ
เนนไม่มอง
ร ดอเด็ก
เด็กต้องมีบน
ตอเต่า
เต่าดังต่อ
ถอถุง
ถึงแบบ
ถอถุงอยู่ไหนคะ
คน โท ถึง
แบก ถอถุง ถอถุง
ถึง
แบกขน
หน
ทอทหาร
หาร อดทน
ทอธง
คนยี่ยง หนูวากไว้
นอหนูฝักใฝ่
ฟักไฟ
บอใบไม
ไม้
้
มาถม ปูปลาตุม
ตากลม
ตาปลม พึ่งคำดัง ภูฝา โทฝา โทเนื้อฟ้า
ทนทาน
ทอทาน
พอพาน
ทอพาน
วาง
ตั้ง
ฟอฟัน
ฟัน อาจก็ดัง
พอสำเภา
ฟันเท้า
กลาง
ต้อง
กลางใบ
ดังไว
มอม้า
ค่ะ
ยอยักษ์
เยี่ยวใหญ่
รอเรือ
ไทยไป
ลอลิง
เด็กยิง
ลอลิง ไต
ลุง่ เรา
วอแหวน
เวน
ลงยา
ดงยา
สอศาลา
สกละ
เงียบเหงา
เหงา
สอฤๅษี
สี
อย่าพึ่งสิปานิสลา
วัชักลา
สอฤๅษี
สี
หนวดยาว
ยาว
สอเสือ
เชือเสือ
ดาว
ดาว
คะนอง
กนอง
หอหีบ
หูหี
ใส่ผ้า
แฉกหา
ลอจุฬา
จุลา
ท่าผยอง
พับพยอง
ออ่าง
อ่าน
เนืองนอง
นอง
ฮอนกฮูก
หู
ตา
หุม
ตาโต
ตาโต
จบแล้วนะคะ ทำยังไงคะ เก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ